พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
จากสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ เราเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ ไม่ว่าจะมาจากเทคโนโลยี disruption นะ consumer behavior change และตัวที่สำคัญที่สุดนะคะ น่าจะเป็นตัว COVID-19 ค่ะ ที่เป็น accelerator ทำให้เปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปอย่างรวดเร็วนะ เพราะฉะนั้นทาง corporate เองไม่สามารถหยุดนิ่งได้นะ ต้องเปลี่ยนแปลงให้ทันเราอยากปรับรูปแบบการทำงานแบบใหม่ ๆ นะคะ เพื่อล้อไปกับ strategic direction ของบริษัท เราจึงจัดตั้ง Max Venture ขึ้นมา เพื่อเร่งสร้างธุรกิจใหม่ แล้วก็เป็น corporate venture capital ค่ะ ในการลงทุนสตาร์ทอัพที่มีศักยภาพทั้งในและต่างประเทศค่ะ สร้างพันธมิตรกับคู่ค้าในทุกรูปแบบนะคะ แล้วก็เสริมสร้างความแข็งแกร่งให้ PTG Energy เพื่อความอยู่ดีมีสุขของคนไทย โดยผ่าน 3 Key Activity ดังนี้ มี Incubation Co-creation แล้วก็ Investment Incubation นะคะ ทางบริษัทเราเองมีการเปิดเวทีนะคะ ให้พนักงานได้นำเสนอไอเดียใหม่ๆ เพื่อสร้างขึ้นมาเป็นธุรกิจของบริษัทผ่านกระบวนการ Design Thinking นะคะ ตั้งแต่ Initiate New Idea นะเอาไอเดียไป test กับลูกค้า Develop ขึ้นมาเป็นสินค้าและบริการเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าของเรา Co-creation ก็เป็นการหา opportunity ใหม่ๆ คู่กับคู่ค้าเป็นสินค้าหรือบริการต่างๆ ตัวสุดท้ายนะคะ investment เราจะลงทุนล้อไปกับ strategy ของบริษัทนะคะ รวมถึงธุรกิจที่มีการเติบโต และนี่ก็เป็นผลงานนะคะ incubation นะคะที่มีการนำเสนอไอเดียจากพนักงานนะคะ ตัวแรกนะคะเป็นพาทัวร์ค่ะ pain point มาจากมีพนักงานหนึ่งคนนะคะ ที่เดินทางบ่อยค่ะ แล้วก็อยากจะหาอาหารที่เป็น local authentic food ทานนะคะ ซึ่งไป search ในรีวิวอะไรแบบนี้ตามแพลตฟอร์มต่างๆ มันหาไม่เจอแหล่งข้อมูลจะมาได้จาก local คน local เท่านั้นนะคะ ก็เลย develop ขึ้นมาเป็นแพลตฟอร์มที่รวมตัวระหว่างคนชอบกินชอบรีวิว แล้วก็ร้านอาหารเข้าด้วยกัน ทาง PT เองมองเห็นโอกาสเพื่อส่งมอบบริการ แล้วก็ในเชิงของ Data แล้วก็รวมถึงฐานลูกค้าสมาชิกใหม่ที่ไม่ได้อยู่ในปั๊มนะเราจึงเป็นที่มาของตัวแพลตฟอร์มตัวนี้ค่ะพาทัวร์ถัดไปนะคะ insight ของตัวพาวิธีนะคะ มาจากผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ต้องรักษาด้วยอาการรักษาด้วยการฉายรังสีและจะทำให้มีอาการ burn ตรงบริเวณผิวหนังต้องทำให้ทาครีมบ่อยๆ ค่ะ เพื่อให้มีความเย็นแล้วก็ช่วยลดการระคายเคืองนะตรงนี้เราก็ไปค้นพบสารสกัดพิเศษค่ะแคโรทีนอยด์ที่ช่วยเพิ่มความเย็นแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหนังได้โดยที่ไม่ต้องทาครีมบ่อยๆ ค่ะ ตอนนี้ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วประมาณ 4 ตัวนะ เป็นโลชั่น shower oil ซีรั่มแล้วก็ facial cleansing cream แล้วก็ในอีก ประมาณ 2-3 เดือนถัดไปนะคะ จะมีอีก 2 Product ที่ออกมาค่ะ เป็นตัวของ Sunscreen แล้วก็ Facial Cream ตัวถัดไปนะคะ Next Pharmacy ค่ะ เราอยากดูแลผู้ที่มีความเจ็บป่วยระหว่างการเดินทางที่ออกมาเป็นร้านขายยาครบวงจร สามารถเข้าถึงผลิตภัณฑ์สินค้าและบริการได้ในทุกที่นะคะเพราะมีทั้งออนไลน์และออฟไลน์ แล้วก็รวมถึงมีเภสัชกรให้คำปรึกษาเพื่อการรักษาเป็นไปได้อย่างถูกต้องและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะสองตัวถัดไปค่ะ เป็นเรื่องของอาหารเพื่อจะมา fulfill ในสถานีบริการน้ำมันของเราเพื่อให้ทางลูกค้ามีทางเลือกมากขึ้นสถานีเหนียวไก่เนี่ยเป็นคอนเซ็ปต์ของ local authentic food นะถ้าพี่ๆกลับย้อนอดีตกลับไปเวลานั่งรถไฟเราจะสั่งเหนียวไก่รถไฟนะคะคู่กับหอมเจียวค่ะก็เติมเต็มกลิ่นอายของสมัยก่อน ส่วนก๋วยเตี๋ยวร่าเริงเนี่ยค่ะ จะเป็นคอนเซ็ปต์ของการกินแบบสนุกสนานเนาะถ้าสมมติดูในรูปก็จะเป็นใบกัญชา เราจะใส่ผงบดใบกัญชาลงไปเพื่อเพิ่มอรรถรสของการกินมากยิ่งขึ้น ตัวสุดท้ายค่ะเป็น Max Saver ค่ะ Max Saver เนี่ยเป็นร้านขายของ wholesale นะคะ ที่มีราคาดีสำหรับทุกคนค่ะ พร้อมทั้งบริการขนส่งถึงที่และให้คำแนะนำปรึกษา และอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อเพิ่มยอดขายให้กับร้านโชห่วยได้มาก ถัดไปนะคะเป็นเรื่องของ strategic investment focus ค่ะ เราจะ invest อยู่ภายใต้ 4 strategic theme นี้นะคะ เพื่อเสิร์ฟ New Vision Mission ตัวแรกเป็นเรื่องของ connection นะในปัจจุบันเรามีฐานลูกค้าอยู่ 11 ล้านสมาชิก ซึ่งส่วนใหญ่เป็น B2C นะคะ แต่step ถัดไปเราอยากจะได้ B2B2C เพื่อเพิ่มฐานสมาชิกให้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นกลุ่มร้านอาหาร Retail Trucker Taxi เป็นต้นนะคะ ตัวถัดไป Wellness and Well-being Wellness and Well-being เนี่ยเราอยากดูแลสุขภาพทางกายใจนะคะ เพื่อให้เราสามารถเป็นอยู่ได้ดีขึ้นค่ะ อาจจะลงทุนใน Health Tech พวก Preventive Food Skin Care ก็ Supplement ต่างๆ ตัวถัดไปเป็นเรื่องของ Developing Opportunities ถามว่าอันนี้คืออะไร คือเราอาจจะเป็น Digital Platform ที่ช่วยคนตัวเล็กค่ะ ให้เพิ่มรายได้หรือลดค่าใช้จ่ายได้มากขึ้นนะคะ ตัวสุดท้ายเป็นเรื่องของ Unmatched Convenience and Customer Experience ตัวนี้ก็อยากจะส่งมอบความสะดวกสบาย แล้วก็ประสบการณ์ที่ดีและมีคุณค่าให้กับลูกค้ารวมถึงเป็นอาจจะเป็นตัวเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิตของลูกค้าค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวล่าสุดที่เราได้ลงทุนไปนะ 360 Truck ถามว่าทำไมเราถึงสนใจตัวนี้ ตามลูกค้าใหญ่ของสถานีบริการน้ำมันของเรานะคะในกลุ่ม trucker นะคะทำให้เราสนใจตัวนี้ค่ะ อยากจะเสิร์ฟเขาให้ใช้ชีวิตได้ดียิ่งขึ้น 360 Truck คืออะไร เป็น Logistic Platform นะคะ ที่ทำการ matching ระหว่าง Carrier กับ Shipper โดยโฟกัสไปยัง Pain Point ของจุดที่เป็นการขนส่งเที่ยวเปล่าค่ะ เวลาเราไปส่งของเสร็จปุ๊บมีบ่อยครั้งที่ต้องขับรถเที่ยวเปล่ากลับมา ตรงนี้ใช้ matching ค่ะ เพื่อเพิ่ม productivity แล้วก็เสริมสร้างรายได้ให้คนขนส่งมากขึ้น เปลี่ยนจากตัว traditional trucking industry แบบเดิมๆ เข้าไปอยู่ในบน digital platform โดยมีตัว smart AI ในการ matching demand กับ supply นะคะ เพื่อ utilize รถเที่ยวเปล่าให้ดีขึ้นค่ะ ตัวสุดท้ายเป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรายได้หรือคุณภาพการ ส่งของที่ไปถึงได้ที่เป้าหมายอย่างมีคุณภาพค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะที่เพิ่มรายได้ให้กับผู้ขนส่งประมาณ 100,000 ต่อเดือน การร่วมลงทุนกับ 360Truck ในครั้งนี้นะคะ เรามองเห็นโอกาสต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการบริการเติมน้ำมันก่อนแล้วก็จ่ายทีหลังบริการในเรื่องของการประกันสินค้า การซ่อมและบำรุงรถยนต์รวมถึงการขยายฐานสมาชิก Max Card ของเรา โดยเราจะมุ่งเน้นไปยัง online ecosystem ของธุรกิจขนส่ง และตลอดทั่ว supply chain ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะก็อยากให้ stakeholder ในแพลตฟอร์มนี้ค่ะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น 5 ธุรกิจต่อปีนะคะ based on strategic focus ในการ investment จากที่เมื่อกี้ได้present ไปแล้วนะคะมีสี่แกนแล้วก็เงินลงทุนอยู่ที่ประมาณ 500 ถึง 1,000 ล้านอยู่กับ opportunity ค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle.